ครับวันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะครับ แวะมาเข้ามาลำพูน ตั้งใจมากราบขอพรจากองค์ท่านแม่ครับ วันที่มิถุนาเราจะอิสระจากบริษัทนะครับ เดี๋ยวไปกราบขอพรองค์ท่านแม่กันครับ คู่หนึ่ง เดี๋ยวพี่ไปอธิษฐานปล่อย ครับเดี๋ยวปล่อยนก ไปลูกบินอิสระลูกไปเร็ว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 บิน บินเร็ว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 ไม่บินไม่บิน ไปลูกบินเร็วไม่ไปแล้วลูก ไปที่ <laughs> ไม่บินไม่บิน ไปลูก ไปแล้ว